สวัสดีครับ ญาติธรรม วันนี้วันดีครับ วันพฤหัสที่ 4 กันยายน 2568 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 10 ปีมะเส็งนะครับ วันนี้วันพฤหัสก็เป็นวันครู พอดีได้ไม้ตะพดมาชิ้นหนึ่ง เขาเรียกเป็นเล่มเนอะ เล่มหนึ่ง มาเสริมทับ เป็นไม้ตะพด หัวเป็นทองเหลืองนะ มีตัวกลาง แล้วก็มีปลายทองเหลือง มียางกันลื่น ไม้สวยงามครับ อันนี้เป็นไม้ประดู่ ประดู่ลายเสือ ลายจะสวย อันนี้เป็นเสือซ่อนเล็บ เล็บก็ยาวประมาณฟุตหนึ่ง ก็ถือว่าไว้ป้องกันตัวได้ครับ แล้วก็เวลาเปิดปิดก็ใช้หมุนเข้าหมุนออก มีเกลียวอยู่ พอดีวันนี้ว่าจะมาบรรจุมวลสาร ที่หัวไม้ตะพดนี่ครับ เปิดได้ อันนี้เราก็เตรียมไว้แล้ว ก็จะมีเป็นพระธาตุคำข้าว ครูบาชัยยวงศาลีลำพูน มีเหล็กไหล เหล็กไหลพญานาคของหลวงปู่หนุนพุทธโมกข์ จังหวัดสกลนคร ก็มีเล็บช้างเผือก ได้จากพระราชวังภูพานสกลนคร มีขนหางช้าง มีงาช้าง อยู่ในนี้ครับ พอดีใส่ไว้นี่เราเดี๋ยวเปิดก็กระเด็นหายหมด ก็เลยต้องใส่เป็นถุงซิป แล้วก็บรรจุไว้ ใหญ่ <laughs> พอบรรจุเสร็จเราก็จะปลุกเสก ที่จริงของเขามีเป็นพุทธคุณ เป็นธาตุกายสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ เราก็มาเสกสมทบอีกครั้งหนึ่งครับ พระพฤหัสชัยศรี สวัสดีลาโภ ขอบารมีสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิพรชัย ขอเชิญเสด็จองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บรมครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้นครอบจักรวาล ประสิทธิพรชัย ณ สถานที่แห่งนี้ ประสิทธิพรชัย ลงไปในไม้ตะพดวิชายเต เสกนะทาทีโสต โมลงโทษทาชิวหา เสกพุทธาหน่วยตา แล้วเสกทาทาฐานัง เสกยะทากระหม่อม อักขระทั้งมวลรวมเป็นชหัง แล้วเสกนะเตชัง กำกับไว้เป็นมงคล เสกจนจบครบทั้งห้า อาวุธมาเป็นห่าฝน มิได้ต้องกายตน ประสบสุขพ้นภัยอันตรายแล Mahantarā viriyenepi mahantaṃ pāramī alūmanussa devehi brahmehi mahitantaṃ namāmihaṃ. โอมหมากข้าลุก กูจะปลุกพญามน กูจะเสกใส่ช้าง ช้างก็หน กูจะเสกใส่คน คนก็ให้ กูจะเสกใส่ไม้ ไม้ก็หัก กูจะเสกใส่หลัก หลักก็ถอน So so purivā arahaṃ karuṇā na mettā cit na mettā sugato namo buddhāya. Namo buddhāya นะชื่นโมชมพุทธเป็นมหานิยมแก่คนทั้งหลาย ทั่วทั้งเมือง ทาให้ลือเรื่องยะประเสริฐเลิศสกาย นะจับจิตโมจับใจ พุทธมีแต่คนรักใคร่ ทามีแต่คนเอ็นดู ยะเมตตาปาณีนะมะพะทะ Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhā svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Upagutto mahāthero upaguttaṃ mahātheraṃ aṭṭhāmi. Itipi so visese i isese buddhanāme imenā buddhataṃ so iso taṃ buddhapīti. So karavā so karavā so karavā. Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dhammaṃ maṅgalaṃ loke saṅghaṃ maṅgalaṃ loke. พระเจ้าแผลงฤทธิ์ชิดด้วยพระพุทธัง พระเจ้าแผลงฤทธิ์ชิดด้วยพระธัมมัง พระเจ้าแผลงฤทธิ์ชิดด้วยพระสังฆัง Buddhaṃ pasiddhi me dhammaṃ pasiddhi me saṅghaṃ pasiddhi me pasiddhi tejo ชัย ขอให้มี ชยกิจจัง ชยกัมมัง ชยสิริยัง bhavantu me. Nāmānaṃ samāso yuttattho yuttattha แห่งนามนะ นะกโรโหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็นนะ มะกโรโหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็นมะ ภะกโรโหติ สัมภโว จงมาเกิดเป็นภะ ทะกาโรโหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็นทะ ปฐวีกสิณัง อาโปกสิณัง วาโยกสิณัง เตโชกสิณัง ขอให้ท่านทั้งหลายจงแรงเหมือนกสิณทั้งสี่ ปยะชัยเต เอา ขอให้ไม้ตะพบเล่มนี้นะ คุ้มครองปกปักรักษาภยันตรายทุกสิ่งทุกประการ และมีนะเมตตามหานิยม แคล้วคลาดภยันตรายทุกสิ่งทุกประการ Ahanti koro dinnaṃ. Buddhaṃ pasiddhi, dhammaṃ pasiddhi, saṅghaṃ pasiddhi, pasiddhi tejo ชัย ขอให้มีชยกิจจัง ชยกัมมัง ชยสิริยัง bhavantu me. สาธุ สาธุ สาธุ